ดูดิ ดูมันดิ
อ้ามพันนี่ อ้ามพันนี่
อ้าวแบบนี้พ่อเรียก
น่าตื่นนี่
อ้ามพันนี่วันนี้มาเที่ยวไหนคะ ดูอะไรลูก
เอาเปิดคลิป
สัตว์
ดูสัตว์เหรอ ที่ไหนอะสัตว์ที่ไหน
หลับ
หลับ ไหนสุนัขจิ้งจอกอยู่ไหนอะ โอ้หลับ โอ้ตรงนี้ค่อยร่มหน่อย
เห็นไหมมันเริ่มออกแล้วนกยักษ์
เอ๋เอ๋เอ๋พันเหยิน
นกยักษ์
เอ๋พันเหยินนี่เที่ยวไหนจ๊ะ
เล่
อ่า ดูนั่นสิ
เล่
อ้ามพันนี่
ดูนั่นสิ
ไหน
นกกระจอก
โอ้นกอะไร
นกกระจอกยักษ์
เหรอ
กระจอกยักษ์
เดี๋ยวพาไปดูหน่อยสิ
เอ๊ะหนูอยากให้
ให้อะไรไม่มีแล้วอยู่ที่พี่อุ้ม
โอ้ดูนั่นสิ
ลิงลิง นี่ไงอ้ำ
ทำไมตัวใหญ่จัง
โอ้มัน
เดี๋ยวมันก็เจกตาเอาหรอก
โอ้พี่ออกมาอย่าไปใกล้มัน
โหหยิบให้มันทีเอ